สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAKURA Channel อีกแล้วนะคะยูฮูวันนี้นะคะก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่องงานวันเกิดลูกให้ของขวัญเป็นโทรศัพท์นั่นเองก็ตอนเดียวจบจ้าไปดูกันเลย โอ้ยวันนี้งานเกิดเฮ้ยเฮ้ย วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดลูกที่รักวันนี้เป็นวันเกิดลูก ใช่ใช่ใช่วันนี้วันที่สิบแปดพฤษภางานวันเกิดลูก ใช่แล้วค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาเป็นงานวันเกิดลูก นี่ ฉันยังคิดไม่ออกเลยนะว่าจะให้ของขวัญเป็นอะไร ลูกเนี่ยก็ยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวฉันไปปลุกลูกแป๊บหนึ่งนะ พันตื่นได้แล้วลูก พันตื่นได้แล้วลูก ตื่นทำไมคะวันนี้ก็วันเสาร์นี่ ใช่แล้วแต่พันรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไรวันที่เซอร์ไพรส์มากๆวันอะไรหนูไม่รู้แต่หนูง่วงนอนค่ะ แง่ตื่นขึ้นมาก่อนเร็วๆเร็วๆไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็มากินข้าวนะ นี่คุณลูกยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่านี่เป็นวันอะไรวันเกิดตัวเองยังไม่รู้เลยเฮ้ย คุณแม่จะมาปลุกเราทำไมเนี่ยโอ้ย นอนยังไม่เต็มอิ่มเลย อาบน้ำดีกว่า วันนี้วันอะไรเนี่ยทำไมแม่ต้องปลุกเราด้วย เฮ้ยปกติวันเสาร์อาทิตย์แม่ก็ไม่ค่อยปลุกเรานี่ อาบน้ำเสร็จแล้ว นี่เสื้อผ้าที่แม่ซื้อให้ใหม่เลยนั่นเนี่ย แม่คะเสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวลูกมากินข้าวลูก แล้วทำไมแม่ต้องปลุกหนูแต่เช้าด้วยล่ะคะ ลูกไม่รู้จริงๆหรอว่านี่วันอะไร วันยี่วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมไงคะแม่แม่ไม่รู้หรอ พ่อ ยังรู้เลยว่าวันนี้วันอะไรลูกไม่รู้หรอ หนูก็บอกไปเลยนะไงคะว่าวันที่ยี่สิบแปดพฤษภา ไง วันนี้วันเกิดลูกแม่สะใภ้ไง อ้าว เซอร์ไพรส์ตรงไหนคะก็แค่บอกมาตรงๆที่จะเซอร์ไพรส์ก็เพราะว่าหนูอยากได้อะไรล่ะ อยากได้โทรศัพท์ค่ะ แม่จะซื้อโทรศัพท์ให้ไง ฮะโทรศัพท์ให้เย้แม่ใจดีสุดๆเลย เราจะฉลองตอนเอ่อตอนแบบ ค่ำๆ แต่เอ๊ะแม่ แม่ แม่ แม่จะซื้อเค้กไหม ซื้อสิจ้ะลูก แต่แม่จะซื้อโทรศัพท์ให้หนูด้วย เย้ เราจะฉลองกันประมาณตอน เออ ตอนเย็น ตอนเย็นเหรอคะแม่ ใช่แล้วลูก เฮ้อ เดี๋ยวเออแม่ ไป โทรบอกเจ้าของร้านโทรศัพท์ก่อนนะ ว่าวันนี้จะไปซื้อโทรศัพท์ เพราะว่าปกติเขาจะปิด เขาจะปิดประมาณบ่ายสามอ่ะ เดี๋ยวแม่จะไปโทรบอกเขาว่าอย่าเพิ่งปิดนะ เพราะว่าเราจะไปซื้อโทรศัพท์อยู่ ได้ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ชะเอ่อ วันนี้จะไปซื้อโทรศัพท์นะคะ เออปกติร้านปิดกี่โมงคะ จ้า บ่ายสาม ค่ะ วันนี้เออปิดช้าได้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้จะพาลูกไปซื้อโทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอเค แม่คุยกับเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วลูกเขาบอกว่าเขาจะปิด วันนี้เขาจะปิดหนึ่งทุ่ม เย้ เดี๋ยวหนูออกไปเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ ได้เลยลูกได้เลย เย้ วันนี้วันเกิดเรา เราจะได้โทรศัพท์ใหม่ ยูฮูจะแม่ใจดีกับพ่อใจดีที่สุดเลย ฮะไม่มีอะไรเล่นเลยกลับมาดีกว่า โอ้แม่ เดี๋ยวหนูไปดู เออ ก่อนนะว่ากี่โมงแล้ว โหแม่ นี่มัน นี่มันเที่ยงเลยนะเนี่ย เที่ยงเลยเหรอลูก ใช่ แสดงว่าหนูตื่นเที่ยงนะเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกค่ะ ปกติ หนูยิ่ง หนูอ่ะ ยิ่งตื่นเที่ยงกว่านี้อีก งั้นเราไปซื้อเค้กตอนนี้เลยไหมล่ะ ได้เลยค่ะแม่ ปะปะปะ นี่คุณวันนี้ฉันขับรถนะ ได้เลยคุณ แต่ขับดีๆล่ะ ได้ ฉันขับดีอยู่แล้วปะลูกรีบขึ้นรถรีบขึ้นรถ แม่คะร้านเค้กตรงไหนเหรอคะ ร้านเค้กตรงนั้นไงลูกตรงตรงนั้นน่ะรู้ไหมตรงโรงเรียนอนุบาลน่ะ อ๋อ แต่ว่าหนูไม่ได้เรียนโรงเรียนอนุบาลน่ะแม่ โอ้โห เที่ยงเร็วจังเลยเนี่ย อันนี้ก็จะบ่ายแล้ว เฮ้ย โอ้โห ทางนั้นไฟแดงพอดีเลย อ่า ไฟเขียวแล้วค่ะ นี่ ซอยนี้แหละ ไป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 รีบไปรีบไป ถึงแล้ว โอ๊ยทำไมไม่จอดล่ะแม่ ร้านเค้กตรงนี้แหละ ลูกมาเร็วๆสิ เขาบอกว่าร้านเค้กที่เนี่ยไม่แพงด้วยนะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โห ร้านเค้ก สวัสดีค่ะ ซื้อเค้กค่ะ มาเลือกสิลูก ได้เลย ได้เลยค่ะแม่ เอาวันนี้ค่ะ เอานี้ค่ะ อันนี้เหรอลูก ค่ะ เอานี้ค่ะ เอ่อ อันนี้ก็ประมาณ แปด เอ่อ สี่ร้อยบาทค่ะ ไม่แพง นี่ไม่แพงเลยนะลูก เอานี้ใช่ไหม ใช่ อ่ะ ใส่ถุงให้เลยค่ะ ไปไปลูก ร้านเค้กที่เนี่ยไม่แพงจริงๆเลยเนาะคุณ ใช่ปกตินะผมไปซื้อนะ แต่ละร้านน่ะแปดร้อยขึ้นไป แต่ร้านเนี้ยสี่ร้อยขึ้นไป โอ้โห ถูกที่สุดเลย และร้านเค้กที่เนี่ยก็มีร้านเดียวด้วยนะ ถ้าไม่ออกไปซื้อไกลอ่ะ ใช่คุณใช่ ปะปะปะ อ้าวลูก มันค่ำพอดีเลยเนี่ย ค่ำพอดีเลยเหรอคะแม่ งั้นเราก็ไปซื้อโทรศัพท์เลยสิคะ ได้จ้ะได้จ้ะแม่บอกให้เขาเออเปิดหนึ่งทุ่มตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มตรง หนึ่งทุ่มตรงแล้วเขาก็ น่าจะยังไม่ปิดนะ เพราะว่าเขาน่าจะรอเราอยู่ เดี๋ยวแม่ไปดูก่อน แป๊บหนึ่งนะ อ่า นี่ไงลูก ร้านนี้แหละ เราจอดตรงนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก นี่ ลงมาลูกลงมาลูก ร้านนี้เขาเปิดใหม่ด้วยนะ นี่ลูก ร้านโทรศัพท์ หนูอยากได้รุ่นอะไร Oppo Vivo Samsung อะไรอยากได้ไหม หนูอยากได้ vivo ค่ะ ไปเลือกดูก่อน ไปเลือกดูก่อน อยากได้อันนั้นอันนี้เดี๋ยวค่อยซื้อ โอ้มีอันนี้ด้วย จะเอาอันไหน นี่เหรอ vivo ไปถามพี่เขาดูสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออมาซื้อโทรศัพท์ค่ะ ที่โทรมาบอกว่าให้เปิดหนึ่งทุ่มอะค่ะ อ๋อค่ะค่ะเลือกได้เลยนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดไหมคะ อุ๊ยลูกเอาอันนี้ไหมรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นใหม่ล่าสุดเหรอคะแม่ หนูอยากได้ หนูอยากได้ เย้ แม่จะซื้อรุ่นใหม่ล่าสุดให้เลย ไปดู Oppo ก่อนไหมคะแม่ แล้วลูกอยากได้อะไรล่ะ หนูอยากได้ vivo ค่ะ นี่จ้า หนูอยากได้ vivo เหรอจ๊ะ ค่ะ ไหนกระโดดให้ดูซิหน้าหนูเป็นยังไง นี่ค่ะ โอ้โห ตัวเล็กจริงอะ เออ งั้นหนูขอเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้เหรอจ๊ะ รุ่นนี้ก็จะประมาณ เออหกพัน หกพันบาทจ้ะหกพันบาทเลย อ่ะหกพันบาทเหรอจ๊ะ อ่ะ อ่ะ นี่ค่ะเงิน จ้า งั้นไปซื้ออะไรอีกไหมลูก ซื้อ ไป ไปซื้ออะไรอีกไหม ซื้อโทรศัพท์อันนี้แล้วซื้ออะไรอีกไหม แม่จะซื้อให้อีกเหรอคะ ก็เผื่อลูกอยากได้ไง เอา Oppo ไหมล่ะ ไม่เอาอ่ะ งั้นเอาแค่นี้แล้วใช่ไหม ใช่ งั้นเรากลับบ้านกัน ปะปะกลับบ้านกลับบ้าน มาทางนี้สิลูก กลับบ้านกลับบ้าน ถึงบ้านพอดีปาปาลูกเข้าบ้าน ค่ะ วันนี้เหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยเลยค่ะ อูแม่โทรศัพท์ใหม่ของของหนูที่แม่ซื้อให้อ่ะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะอู้ เนื้อหนูโหลดเกมเลยนะคะ จ้า ใช้ดีไหมลูก ใช้ดีมากเลยค่ะ vivo รุ่นนี้ ใช้ดีก็ใช้ดีอ่ะ ก็อย่าใช้ให้มันพังละกันนะ ใช้ให้มันดีๆละกัน ค่ะ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ซื้อของขวัญที่ซื้อของขวัญงานวันเกิดให้หนู ไม่เป็นไรจ้า แม่รู้ว่าหนูอยากได้ แม่ก็เลยซื้อให้ ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูรักแม่ค่ะ อ่ะก็จบไปนะคะสำหรับละครสั้น FC เรื่อง เอองานวันเกิด เรื่องงานวันเกิดลูก ซื้อโทรศัพท์ให้เป็นของขวัญนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย